วิเคราะห์มาร์ค เกฮี อัญมณีล้ำค่าที่ลิเวอร์พูลต้องคว้ามาให้ได้ สวัสดีครับ ผม BM เป็นนักวิเคราะห์ที่ชอบฟุตบอล นี่คือช่อง awaygoal ช่องที่คนบ้าฟุตบอลต้องดูสำหรับเรื่องราวในวันนี้ที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับ เป็นเรื่องของมาร์ค เกฮีนะครับที่มีข่าวกับทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับ โดยข่าวเนี้ยมันเริ่มจากที่ลิเวอร์พูลเนี่ยจะขายจอเรตคอนซ่านะครับให้กับทางด้านของเลเวอร์คูเซนแล้วก็อัปเดตล่าสุดเนี่ยทางด้านของโรมาโน่ก็ออกมา here we go นะครับว่าตัวคอนซ่าจะย้ายไปทางด้านของเลเวอร์คูเซนเนี่ยด้วยค่าตัว 30 ล้านปอนด์นะครับแล้วก็บวก add-on อีก 5 ล้านปอนด์ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยมีเรื่องของ contract สามารถซื้อตัวคอนซ่ากลับมาได้ ซึ่งถือว่าดีลคอนซ่าเนี่ยถือว่าลิเวอร์พูลค่อนข้างคุ้มนะครับ เพราะตัวคอนซ่าเนี่ยเล่นในพรีเมียร์ลีกแค่ 2 ฤดูกาลแล้วก็ยังไม่ได้เป็นตัวจริง แต่ว่าการขายคอนซ่าได้ราคา 30 ล้านเนี่ยบวก add-on อีก 5 ล้านเนี่ยผมว่ามันเป็นมูลค่าที่สูงนะสำหรับนักเตะที่ยังถือว่าเป็นดาวรุ่ง แล้วก็มาจาก Academy ของลิเวอร์พูลเองทีเนี้ยพอดีลของคอนซ่าจบนะครับ มันก็มีข่าวเรื่องของมาร์ค เกฮีว่าลิเวอร์พูลเนี่ยสนใจมาร์ค เกฮีเป็นการส่วนตัวเลย แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรเหมือน shortlist ไว้อยู่แล้วว่าตัวเนี้ยลิเวอร์พูลสนใจ พอการขายคอนซ่าเสร็จเนี่ยข่าวนี้เด้งขึ้นมาทันทีนะครับ แล้วก็ตามรายงานล่าสุดตอนเนี้ย ออกแบ่งออกเป็นผมว่าประมาณ 2 ทางนะครับ ทางแรกเลยคือทางด้านของพาเลสยินดีขายนะ แต่ว่าต้องได้ค่าตัวที่พวกเขาเนี่ยต้องการ ซึ่งค่าตัวของเกฮีที่พาเลสตั้งไว้อะที่อยากได้นะ ผมใช้คำนี้ที่อยากได้ก็คือ ผมเชื่อว่าไม่ต่ำกว่า 50 ล้านปอนด์ซึ่งมันสูงมากกับ สัญญาที่เหลือ 1 ปี และ ดูท่าทีวี่แววแล้วมาร์เกฮีไม่ต่อนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะตัวมาร์เกฮีเนี่ยเกือบจะย้ายไปทางด้านของนิวคาสเซิลแล้วแหละตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว แต่ว่าเราก็ต้องยอมรับครับว่าตัวพาเลสแข็งมากเรื่องราคา แล้วก็ไม่ปล่อยเพราะว่าต้องการค่าตัวณตอนนั้นถ้าผมจำไม่ผิดนะ คือ 65 ล้านปอนด์แต่ว่าณตอนนั้นน่ะนิวคาสเซิลอ่ะเสนอไปประมาณ 50 ซึ่งแน่นอนมันยังไม่ถึงกับสิ่งที่ตัวพาเลสต้องการ สุดท้ายมาร์เกฮีก็ไม่ได้ย้ายไปนิวคาสเซิลพอมาณปัจจุบันเนี่ยด้วยสัญญาที่เหลือ 1 ปีนะครับ บวกกับ เงื่อนไขที่ผมบอกคือ แนวทางตัวนี้มันมี 2 ทาง อย่างแรกก็คือพาเลสขายแต่ว่าราคา ผมว่าตั้งเหมือนที่ผมบอกคือตั้งอ่ะสูงแน่ๆ เพราะอยากได้กับ 2 คือข่าวตอนนี้ที่ออกมานะครับ ก็คือตัวมาร์เกฮีเนี่ยจะ อยู่จนครบสัญญา แล้วก็ ย้ายออกแบบฟรีเลยของพาเลซซึ่งณตอนนี้มีแค่2ทางนี้ซึ่งเชื่อกันลึกๆว่า ตัวพาเลซอะ ไม่อยากปล่อยออกไปฟรีแน่นอนแต่ข่าวตอนนี้คือข่าวก็ออกมาว่าแบบ คือถ้าสุดท้ายค่าตัวมันแพงนักเตะก็เหมือนเขาเรียกอะไรครับเหมือนก็ไม่ได้ร้อนรนหรือไม่ได้แบบโอ้โหที่อยากจะแบบย้ายออกไปเลยคือโอเคฉันสามารถเล่นกับเธอกับพาเลซได้อีก1ปีแล้วก็รอย้ายฟรีได้ไม่ได้มีปัญหาคือข่าวก็ออกมาอย่างนี้นะครับซึ่ง ผมว่าถ้าทรงอย่างเงี้ยแล้วแต่เลยว่าจะจบที่ราคาเท่าไหร่ตกลงกันได้ไหมผมว่าตอนนี้มันอยู่ที่ เงื่อนไขตัว พาเลซอย่างเดียวเพราะว่าเท่าที่ดูคือตัวนักเตะไม่ได้เหมือนกับพยายามที่จะแบบออก action อะไรมากแล้วก็ที่ดูข่าวก็คือแทบจะผมว่านักเตะยังไงก็ได้เลยเว้ยถ้ามีข้อเสนอมาที่สโมสรรับ ตัวเองก็พร้อมย้าย ในทางกลับกันถ้าสุดท้ายสโมสรไม่มีข้อเสนอมาที่โอเคข้อที่ทีมจะรับอ่ะ เขาอยู่ต่ออีก1ปีแล้วไปฟรีแน่นอนเพราะว่าไม่ต่อสัญญาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพอมาจุดเนี้ยมันเลยทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยโดดเข้ามาร่วมวงในการคว้าตัวของมาร์เกฮีก็ต้องยอมรับว่าตัวมาร์เกฮีมีหลายทีมสนใจเยอะนะครับทั้ง เนี่ยนิวคาสเซิล อาร์เซนอล แล้วก็เชลซีหรือรวมแม้กระทั่งเนี่ยลิเวอร์พูลล่าสุดซึ่งถ้าเราดูจากคุณภาพทีมแล้วก็ขนาดของทีมก็ต้องยอมรับว่า ทุกทีมเนี่ย เป็นทีมที่ใหญ่กว่าทางด้านของพาเลซนะครับแล้วก็ ดูจากในเรื่องของ list รายชื่อของกองหลังของแต่ละทีมเนี่ยก็ถือว่าทุกทีมเนี่ยผมว่าก็พร้อมที่จะคว้าทางด้านของ มาร์คเกฮีแน่นอนทีนี้ถามว่ามาร์คเกฮีเนี่ยเก่งขนาดไหนนะครับแล้วก็เฮ้ยสไตล์การเล่นเป็นยังไงก็ต้องบอกก่อนครับว่ามาร์คเกฮีจริงๆอ่ะ ถือว่าเป็นนักเตะที่มันถูกสื่อในอังกฤษเนี่ยคาดการอยู่แล้วครับว่าจะเก่ง แล้วก็เป็นนักเตะที่ ต้องใช้คำว่าก็มีแววตั้งแต่ดาวรุ่งนะครับ อยู่กับเชลซีมาก่อนนะครับอยู่เป็นดาวรุ่งของเชลซีมาก่อนแล้วก็ย้ายไปทางด้านของสวอนซีในยืมตัวเนาะแล้วก็ย้ายมาพาเลซ แล้วก็ได้เล่นเป็นตัวจริงเลยกับพาเลซซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ ก็ต้องยอมรับว่า มาร์คเกฮีเนี่ย คือ มาพาเลซปุ๊บได้เล่นเป็นตัวจริงเลยในพรีเมียร์ลีกซึ่งถือว่าตลอด ระยะเวลามาเนี่ย4ฤดูกาลเนี่ย มาร์คเกฮีเป็นกองหลังตัวหลักกำลังสำคัญของพาเลซหรือแม้กระทั่งณปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าเป็น กองหลังที่ติดทีมชาติอังกฤษแล้วนะครับเป็นตัวหลักแล้วแหละของทีมชาติอังกฤษทีนี้ ถามว่ามาร์คเกฮีเนี่ย มีจุดเด่นหรือว่าสไตล์การเล่นยังไงก็ต้องยอมรับว่าจริงๆเกฮีเนี่ยไม่ใช่กองหลังที่ สูงใหญ่นะครับแต่ว่า เกฮีเป็นคนที่1มีความเป็นวินัยดีคือวินัยดีและเป็นกองหลังที่อ่านเกมดีมากๆนะครับโดยตำแหน่งที่ เกฮีจะเล่นเนี่ยเขาจะเล่นเซนเตอร์ฝั่งซ้าย ซึ่ง เกฮีสามารถที่จะ จ่ายบอลยาวได้นะครับเล่น2เท้าได้ถนัดขวาแต่เล่นซ้ายได้ดีมีเรื่องของอย่างที่ผมบอกคืออ่านเกมดี จ่ายบอลได้นะครับสั้นยาวตรงนี้มาร์คเกฮีทำได้หมด ทีนี้ถามว่าเหมือนที่ผมบอกข้อเสียคือเขาไม่ใช่กองหลังที่สูงใหญ่มากนักด้วยส่วนสูง183เนี่ยมันใหญ่ครับแต่ว่ามันไม่ใหญ่ในฐานะตำแหน่งเซนเตอร์ทีเนี้ย ถามว่าตัวมาร์คเกฮีมีจุดอ่อนไหมก็ต้องบอกว่าพอไม่ได้มีส่วนสูงที่ มากพอสำหรับเซนเตอร์เนาะในความเป็นนักเตะยุโรปเนี่ยนักเตะอังกฤษเนี่ย ตัวเกฮีจะมีปัญหาเรื่องของการดวลลูกกลางอากาศนะครับแล้วก็เราก็ต้องยอมรับว่า มันก็มีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆในตัวมาร์คเกฮีถึงแม้จะเป็นเซนเตอร์ที่ ผมมองว่า 1 อ่านเกมดีนะครับ แล้วก็เล่น ฟุตบอลกับเท้าได้ดีจ่ายบอลได้สั้นยาว ซึ่งมันก็ถือว่าครบองค์นะในของ เซนเตอร์แต่ว่ามันก็ยังมีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆในเรื่องของ ไหวพริบคือจากที่ดูอ่ะตัวมาร์คเกฮีเนี่ยผมว่า เป็นเซนเตอร์ที่ใช่อ่านเกมดีแต่ มันจะมีบางจังหวะที่เขาจะเหมือน ช้าไป1จังหวะนี่คือข้อเสียของมาร์คเกฮีครับที่เราเห็นได้ชัดเลย ทีเนี้ยถามว่าดูโดยรวมเนี่ยผมมองแล้วกับอนาคตของลิเวอร์พูลที่โอเคไม่มีคอนซ่าเนาะแต่ว่าพวกเขามีฟานไดค์ ที่ เซ็นสัญญากับทีมอีก2ปีแต่ปัญหาตอนนี้คือโกนาเต้เนี่ย เหลือสัญญากับทีมแค่1ปีและถามว่าจะมีโอกาสเซ็นไหมนะตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีข่าว ผมมองว่าการที่ลิเวอร์พูลโดดมา ร่วมวงในการคว้าตัวของ ทางด้านของมาร์คเกฮีเนี่ยอย่างที่ผมบอกคือมาร์คเกฮีอยู่ใน list ลิเวอร์พูลเนี่ยมาสักพักแล้วนะครับ ด้วย ปัจจัยหลายๆอย่างเนี่ย ผมว่าการที่ลิเวอร์พูลสนใจทางด้านของมาร์คเกฮีเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นการมองเรื่องของอนาคตว่าเฮ้ยโอเค ตัวฟานไดค์ยังเล่นอีก2ปีแน่นอนถ้าได้มาร์คเกฮีมาฟานไดค์สอนได้นะครับคือพัฒนาและเรียนรู้กับฟานไดค์ได้แน่นอนส่วน โกนาเต้เนี่ยเราก็ต้องยอมรับเพราะว่ามันยังออกลูกผีลูกคนไม่รู้ท่าทีว่าจะยังไงการได้ เกฮีมาอาจจะ1เพื่อมา เล่นคู่ใน อนาคตกับโกนาเต้ก็เป็นไปได้หรือจะแบบ วางว่าตัวมาร์คเกฮีคือตัวที่จะมายืนเป็นเซนเตอร์หลัก คู่กับทางด้านมาร์คเกฮีหรือเอาไว้อนาคตใน ฟานไดที่หมดสัญญาแล้ว ทีเนี้ย คือณตอนนี้ผมว่าถ้าได้จริงสำหรับมาร์คเกฮีลิเวอร์พูลดีมากเพราะว่าเหมือนที่ผมบอกคือตัวเกฮีเนี่ยผ่านการ ต้องใช้คำว่าผ่านการเล่นในระดับเวทีพรีเมียร์หรือแม้กระทั่งในระดับทีมชาติเนี่ย มันถือว่า ผ่านการยอมรับมาในระดับหนึ่งเราก็ต้องยอมรับว่าผลงานมาร์คเกฮีเนี่ย ในระดับลีกอะผมว่า ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเพราะว่าตลอด4ซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยเขาลงเล่นเป็นตัวจริงตลอดแล้วก็ถูกจับตามาตลอดเนาะส่วนในแง่ของทีมชาติเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่ามาร์คเกฮีเพิ่งได้รับโอกาสลงเล่นเป็นจริงเป็นจังเนี่ยก็คือช่วงยูโร 2024 เขาเป็นตัวแทนของ แฮร์รี่แม็กไกวร์ที่มีอาการบาดเจ็บแล้วก็ในทัวร์นาเมนต์เนี้ยมาร์คเกฮีได้ลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับให้กับอังกฤษแล้วก็ต้องยอมรับว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งที่ ต้องใช้คำว่า เล่นได้ดีในระดับหนึ่งเลยกับนักเตะอังกฤษถึงแม้เหมือนที่ผมบอกคือจะมีความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆบ้างแต่การมาทดแทนของเขาในทัวร์นาเมนต์ยูโร 2024 เนี่ย ถือว่าก็ตอบโจทย์การหายไปของแฮร์รี่แม็กไกวร์ได้เพราะว่าทัวร์นาเมนต์นี้เขาได้ลงตัวจริงนะครับแล้วก็ถือว่าเป็น ต้องใช้คำว่าอังกฤษเนี่ยมีค่าเปอร์เซ็นต์ XG นะในเรื่องของ การเสียประตูเนี่ยน้อยที่สุดนะครับในทัวร์นาเมนต์น่ะ ซึ่งก็ถือว่าก็ต้องได้รับการเครดิตตรงนั้นด้วยแล้วก็ average เปอร์เซ็นต์คะแนนของ มาร์คเกฮีเนี่ยใน นัดรอบแบ่งกลุ่มนะครับของยูโรเนี่ย ตัว Sky Sport ให้ average คะแนนเขาเนี่ยก็คือมากที่สุดนะ ในนักเตะของอังกฤษใน3นัดเนี่ยซึ่งถือว่าเฮ้ยมันก็ไม่ธรรมดาแล้วสำหรับมาร์คเกฮีดังนั้นเนี่ยผมมองว่าดีลเนี่ยลิเวอร์พูลควรจะ คว้ามาให้ได้ในกรณีที่ถ้าจะต้องจ่ายผมว่าลิเวอร์พูลจ่ายได้ณตอนนี้ผมว่าค่าตัวเกฮีอาจจะอยู่แค่30ล้านบวก add-on อีก5ล้านอะ ถ้าเอาแบบเต็ม max เลยผมว่า35บวก5อะประมาณนี้กับสัญญา1ปีนะทีมพาเลสจะเอาไม่เอาผมว่ามันแล้วแต่แล้วเพราะนักเตะแสดงท่าทีคือ ไม่ต่อครับยังไงก็ไม่ต่อแล้วก็ดูทรงแล้วเหมือนที่บอกตอนต้นก็คือไม่ต่อก็ไม่เป็นไรฉันก็เล่นอีก1ปีได้ก็จบปล่อยฟรีไม่มีปัญหาซึ่ง ผมมองว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ต้องดูว่าท่าทีสุดท้ายจะเป็นยังไงเพราะว่า มันเคยมีข่าวว่าตัวมาร์คเกฮีอ่ะเคยบอกเพื่อนนะครับว่าอยากย้ายมา ร่วมทัพลิเวอร์พูลช่วงประมาณ2 ปีที่แล้วอ่ะมันมีข่าวอยู่ทีเนี้ย ด้วยองค์ประกอบทุกอย่างเนี่ยมาร์ค เกฮีถือว่าเป็นตัวเลือกที่ตอนแรกผมก็ไม่คิดคือไม่ได้อยู่ใน list มากนักนะว่าถ้าลิเวอร์พูล ไม่มีฟานไดค์จะเป็นใครเข้ามาทดแทนแต่พอชื่อเนี้ย มันเด้งขึ้นมาผมว่าเฮ้ยตัวนี้ดีเลย ดีมากๆครับในความเป็น นักเตะที่มันถูกการใช้งานมาแล้วในระดับหนึ่งถูกการยอมรับในเรื่องของทั้งสโมสรและทีมชาติเนี่ยมันมีดีกรีแล้ว แล้วก็ด้วย1ค่าตัวด้วย2คือผมมองว่า ด้วยวัยของมาร์ค เกฮีเนี่ยอายุ ตอนนี้24 25มันเป็นวัยที่กำลังกัดมันเลยสำหรับเซนเตอร์ผมใช้คำนี้เลยแล้วก็คือถ้ามาอยู่กับลิเวอร์พูลจริงอ่ะ คุณเรียนรู้กับฟานไดได้เลยฟานไดมันสอนแน่นอนนี่คือข้อดีที่ผมมองว่า เกฮีมันจะต่อยอดอนาคตไปในระดับที่ มันจะเก่งกว่านี้ได้ ถ้าอยู่กับทีมที่ดีโค้ชที่ดีเพราะก็ต้องไม่ลืมว่าตอนฟานไดมาลิเวอร์พูลก็อายุประมาณเนี้ยครับ24 25ฟานไดตอนนั้น มันไม่ได้มีแววที่จะเก่งขนาดนี้นะเว้ยแต่ พอมาอยู่กับทีมที่ถูกที่โค้ชที่ถูกจริตด้วยดูฟานไดตอนนี้ดิแล้วผมมองว่าตอนเนี้ย เฮ้ยลิเวอร์พูลณตอนนี้กำลังเป็นอย่างนั้นเว้ยแต่บวกกับคุณมีรุ่นพี่อย่างฟานไดอะคอยสอนอะ มันเท่ากับคูณ3ไปดิ องค์ประกอบทีมดีโค้ชดีคุณมีรุ่นพี่ที่ดีอะ ที่จะสอนคุณผมว่าโห มาร์ค เกฮีมีแต่ได้ทีนี้เราก็ต้องมารอดูกันอีกทีครับว่าตัวลิเวอร์พูลจะจริงจังกับดีลนี้มากแค่ไหน แต่ถ้าถามใจผมนะ ผมว่าในเมื่อ คือโกนาเต้เนี่ยมันยังเราไม่รู้หมู่หรือจ่าเราใช้คำนี้เลยแล้วก็ผมจะรู้ว่าถ้าคุณมีโอกาสแล้วอะ ลิเวอร์พูล 30-40 ล้านถ้าจะเอาจริงยื่นได้เลยแต่ถ้าจะ คุยกับนักเตะว่าโอเคทำสัญญาใจกันไว้ก่อน แล้วฤดูกาลหน้ามาช่วง winter อย่างเงี้ย ช่วงมกราเซ็นคุณคุยได้ฟรีเลยก็จบอย่างนั้นก็ได้ไม่ต้องรีบอะไรอย่างเงี้ยผมว่าแต่ควรจะเอามาให้ได้ ก็ต้องยอมรับว่า ดีลนี้เนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นจริงเนี่ยต้องบอกว่าลิเวอร์พูลกับบอร์ดเป็นทีมที่ผมว่าฉลาดซื้อมากๆแล้วก็ฉลาดเรื่องของการเดินเกมมากๆในเรื่องของการซื้อขายก็ต้องรอดูครับว่าสุดท้ายเนี่ย ดีลนี้จะเกิดขึ้นจริงไหมสำหรับทางด้านของลิเวอร์พูลสุดท้ายนะครับก่อนจากกันไปนะครับที่สำคัญเลยอยากฝากพี่ๆน้องๆนะครับแฟนคลับแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง awaygoal ของเราด้วยนะครับ ชอบไม่ชอบตรงไหนก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปนี้มาได้เลยนะครับอยากให้ทำเรื่องอะไรอยากจะแนะนำตรงไหนก็บอกได้เช่นกันนะครับสำหรับวันนี้ทางด้านของ awaygoal ต้องขอตัวลาไปก่อนดูฟุตบอลให้สนุกและเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ